สวัสดี ฉันชื่อมด เนี่ยลูกๆของฉัน ฉันรักลูกๆของฉันมาก เลี้ยงและให้ความรักอย่างดี ให้ทานอาหารดีๆ ดื่มน้ำสะอาด มีของเล่นให้เล่น พาไปหาหมอตลอด ดูแลดีแบบเนี้ยแมวฉันไม่มีทางป่วยง่ายหรอก โตเกียวเป็นอะไรลูก โอ๊ย ป่วยแน่ๆเลยอะต้องพาไปหาหมอ แต่ค่ารักษาต้องแพงแน่ๆเลยอะไม่ได้เตรียมเงินไว้ด้วยอะโอ๊ยทำไงดีเนี่ยโตเกียว อ๋อ นึกออกแล้ว สวัสดีค่ะ
จะให้รักษาใคร บอกมา หมอประดุกจับใส่หม้อให้หมด
ตัวนี้เลยค่ะหมอ
เอิมตัวนี้น่าจะต้องไปหาอีกหมอหนึ่งนะ
คือหนูกลัวค่ารักษาแพงกลัวตังค์ไม่พอค่ะหมอ
เอ๊ะ อันนั้นใช่ของแท้ปะ
แท้สิคะ
จะยากอะไร เอ็งก็เอาลำโพงไปจำนำ จะได้มีเงินสำรองจ่าย
จริงด้วยว่าแต่ไปที่ไหนดีอะคะหมอ
ต้องที่นี่เลย โรงรับจำนำ Easy Money ที่นี่เขาบริการดี รับจำนำทรัพย์หลากหลาย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เงินต้นสูง รับเงินไวใน สาม นาที ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว อีกอย่างเขามีสาขาบริการทั่วประเทศ
ว้าว รอดตายแล้วลูกแม่ ไปกันเถอะ ปิดไฟล็อกบ้านด้วยนะคะหมอไปแล้วค่ะ
เอ้า
อีซี่มันนี่ ให้ทุกโอกาสเป็นไปได้